Ulanzi Thailand วันนี้มี product มานำเสนอเป็นกระเป๋านี่เป็นกระเป๋าเพาแบบเล็กๆ ตัวนี้มีชื่อว่า BPศูนย์หก เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์ใส่อุปกรณ์อีกทีนึงเพื่อไปใส่พวกกระเป๋าใหญ่ไว้สำหรับการกระแทกรายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันครับผมเราดูตัวขนาดก่อนนะครับตัวนี้ความยาวของกระเป๋าเนี่ยยาวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองเซนติเมตรส่วนสูง สิบสี่ เซนความหนาตรงนี้อยู่ที่ เก้าเซนติเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง กรัมตัววัสดุจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ตัวนี้กันน้ำนะครับผมอ่าสังเกตเลยมาดูรายละเอียดภายนอกก่อนตัวกระเป๋าก็เป็นทรงแบบนี้เหมือนกระเป๋าคาดเอวอะครับแต่ตัวนี้ไม่มีสายมาให้ตรงนี้ต้องใช้สายมาต่อซึ่งต้องหาซื้อสายมาต่อนะตรงนี้บางคนใช้สายเป็น Quick Release ของ Falcam ที่เป็นแบบตัวแม่เหล็กในเว็บก็จะมีตัวอย่างซึ่งตรงนี้ก็จะเกี่ยวเข้าตัวนี้ได้พอดีตรงนี้มีหูจับมีตรงนี้มีป้ายโลโก้ปักด้ายสีแดงไว้เขียนว่า Ulanzi นะครับผมตัวซิปจะมีตัวสลิงตรงนี้ให้เพื่อให้เวลารูดเนี่ยรูดได้ง่ายขึ้น มีทุกซิปเลยซิปจะมีด้านหน้าหนึ่งอันตัวด้านบนเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งนะประมาณนี้นะครับ ตัวกระเป๋าถามว่าเนื้อโอเคไหมโอเคนะถือว่าทำมาได้ดีเลยมันไม่ได้เป็นผิวเรียบนะถ้าดูจากผิวจริงๆเนี่ยจะเป็นเหมือนผ้าโพลีอ่ะอ่าแต่เคลือบมาอีกทีหนึ่งซิปด้านหน้าเปิดออกมาเนี่ยจะมีนี่ด้านในตัวผ้าด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใหญ่มากนะครับช่องด้านหน้าทีเนี้ยถามว่ามันจุดเด่นอะไรของเจ้าตัวนี้ BPศูนย์หก ทาง Ulanzi เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบโอกามิสไตล์คือเป็นกับการพับเหมือนของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเปิดได้อย่างนี้เลยกระเป๋าตัวเนี้ยจะเปิดตัว center มาปุ๊บเปิดมาได้กว้างเลย ซึ่งตรงเนี้ยไอ้ตรงกว้างๆตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีช่องให้ใส่หลายรูปแบบเลยซึ่งตรงนี้จะมี feature ให้ไล่มาเลยช่องแรกตรงนี้สังเกตนี่บานแรกตรงนี้จะมีช่องทำเป็นกระเป๋ารับสองอันนะตรงนี้วัสดุไม่ได้หนามากนะแต่ผ้าตรงนี้ทำมาดีเนื้อสัมผัสเนี่ยนุ่มตรงกลางถัดมาอีกช่องหนึ่งตรงนี้จะแบ่งเป็นสอง partition นะตรงนี้ช่องกลางใหญ่เลยเนี่ยจะแบ่งเป็น partition เดียวเลยกว้างๆอย่างนี้เลยแต่ด้านฝั่งเนี้ยครับจะเป็นช่องเสียบตรงเนี้ยเหมือนพวกใส่แบตเตอรี่ใส่อะไรเงี้ยแบ่งมาให้สามช่องต่อมาตรงนี้ก็แบ่งเป็นสองช่องเหมือนกัน ส่วนด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ใส่แบตอีกสองช่องหรือเสียบสายอ่ะพวกสายไฟอะไรเงี้ยเสียบได้ฝั่งนี้อ่าด้านตรงนี้ฝั่งโลโก้ Ulanzi ก็จะมีช่องให้อีกสามช่องช่องทำมาได้ดีนะทำมาแบบว่าคนแบบที่มีของจุกจิกจุกจิกเยอะ mem card อะไรพวกสายชาร์จสายอะไรต่างๆเนี่ยก็คือแบบจัดระเบียบได้นะครับตรงนี้เป็นเหมือนช่องเสียบปากกาอยู่ด้านบนตรงนี้เลยหรือแปรงปัดหน้าเลนส์จริงๆเนี่ยช่องเนี่ยผมว่าทำมาเข้าใจคนใช้เลยนะต้องการช่องแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นซิปแล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนถุงตะข่ายอ่าก็สามารถใส่ของได้นะตรงนี้ ตัวโครงขอบด้านบนเย็บมาค่อนข้างโอเคนะดูแข็งแรงเวลากางเนี่ยเวลาเราใส่ของเต็มๆถ้าเรามีของอยู่เนี่ยมันจะกางลักษณะนี้เลยมันก็จะแบะออกอย่างนี้เลยเวลาหาของมันก็จะง่ายนะใครเคยใช้กระเป๋าอย่างเงี้ยจะเจออย่างหนึ่งไอ้กระเป๋าที่เปิดได้ไม่สุดเนี่ยเวลาหาของมันลำบากมากไอ้การกางอย่างเงี้ยปุ๊บทำให้เราเห็นของแบบที่เราใช้งานตำแหน่งไหนง่ายเลยนะทำให้การหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นจริงๆเนี่ยถ้าถามผมตัวเนี้ยอาจไม่ใช่กระเป๋าหลักอะมันจะเป็นกระเป๋าอีกตัวนึงไปใส่ในใบใหญ่เพื่อไว้ให้เก็บของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยเพราะเวลาคุณเอาของเล็กๆเนี่ยไปใส่ในกระเป๋าใหญ่บางทีจะเจอปัญหาว่าเฮ้ยหายากลำบากตกอยู่ตรงซ่องนั้นซ่องนี้บางครั้งเนี่ยการรวมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆมาไว้ในใบนี้จะช่วยให้การทำงานรวดเร็วมากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้า BPศูนย์เจ็ด ก็ประมาณนี้ครับผม ใครนะครับที่กำลังหากระเป๋าใบเล็กๆพกพาง่ายแข็งแรงทนทานเจ้า BP06 เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ของหลายๆคนนะครับ